เดี๋ยวยังพูดไม่จบ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะ
ให้ดูดิเขียนอย่างเงี้ยแล้วให้หมิงพูดอ่ะ
คราวที่แล้วที่เพิ่มอีกร้อยอะคน ดี เอ็ม มาว่าโทรไม่เห็นจะทันเลย
ช่วงเวลาแห่งการขาดทุนของผมคุณอยากจะทำยังไงก็เรื่องของคุณ
ถ้าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผมร่วงนะคะไม่ว่าจะเป็นสาเหตุมาจากลองโควิดเหมือนที่หมิงเป็นหรือว่าทำผมเยอะๆดัดผมม้วนผมไดผมทุกวันมันทำให้ผมร่วงนะคะแค่มือสางมาเป็นกระจุกแบบในรูปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะสระผมเนี่ยผมเป็นกระจุกติดท่อน้ำพอพี่หนุ่มแนะนำไลโอมาให้ใช้บอกเลยว่าพอสางผมปุ๊บเนี่ยเฮ้ยผมมันไม่ติดมือมาเหมือนเดิมแล้วแล้วผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยนะคะเขาได้สถาบัน
อืม อืม
Spin Control ที่เขาบอกเลยว่าสามารถเพิ่มความหนาของผมได้พี่หนุ่มเนี่ยตรวจโรงงานด้วยตัวเองเลย
ใช่
ทั้งหมดผ่านมือพี่หนุ่มมาหมดแล้วนะคะสารสกัดต่างๆธรรมชาติทั้งหมดเลยไม่ว่าจะต้นอ่อนถั่วลันเตาดอกอัญชันนะคะว่านหางจระเข้ใบมัลเบอรี่นะคะแล้วก็มีรากโสมรวมไปถึงวิตามินหลากหลายชนิดมิงอยากให้ดูรีวิวของคุณผู้ชายท่านนี้นะคะผู้ใช้จริงค่ะจากที่ผมบางมากๆพอใช้ Lyo Hair Tonic ไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยนะคะผมเขาแลดูหนาขึ้นมาเลยทำให้มั่นใจในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะซื้อ Lyo Hair Tonic สองขวดแบบนี้เป็นขวดแบบจัดเต็มไม่ใช่ขวดแบบแถมแต่อย่างใดนะคะแล้วก็แชมพูขวดเต็มแบบนี้เหมือนกันได้ไปเลยสองขวดแบบนี้ทั้งหมด ห้าพันสามร้อยหกสิบ บาทลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น
เลยว่าโปรนี้ไปหาที่ไหนไม่ได้หรอก